มาแล้วก็เข้าครัวโลด ปากกะเฮ็ดย่างอันนี้
กินแนวหยำพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยมาแล้วก็เข้าครัวโลดได้ซอยโลดได้ทางนี้ได้
บ่ได้ส่งกับสูตรได้ยังว่าใส่สูตรมาร้องเพลงบ่ได้ซอย
เสียได้ก่อนนี่นะ
เอาเจ้าอยากได้เจ้าเฮ็ดซอยให้ มาเพี้ยหักว่า
มาพี่อะบ่ เออแต่สิได้กินลาบ
ก้อยลาบนี่แหละพี่น้องเอ้ยลาบดิบลาบ
กินลาบซีนเลยพี่น้องเอ้ย
สีสดเด้
เป็นอะไรแหละ YouTube เฮานี่
เริ่ม
เพิ่นอนุญาตอยู่บ่แหละอันนี้นะแดงๆนี่นะ
บ่ได้น้อยนึง
อื
อันนั้นหลายๆแล้ว
ม
เออนี่แหละลูกมันบ่มีบ่วงแหลมได้ลูกกินโลด
ของเฮาก็จะสิเป็นอะไรแหละ
มะนาวกินยังมะนาว
ไปเปิดออกมาแดงยังครึ่งอยู่
สวัสดีสวัสดีสาวเอ้ยคนสวย
เอาเปิดออกมาแดงยังครึ่ง บ่ได้ได้ได้
ใช่บ่ได้
อัน
มาแล้วก็กินเส้นแล้วเนาะเฮ้ย
ถ่ายผ่านๆเพิ่นๆอะไรอยู่
กินเส้นกินเส้นเข้าครัวก่อนบาดนี้พี่น้องเอ้ย
เอาโลดลูกเอาโลดเอาหยังยักเอาหยังเอาโลด
เมื่อนะเฮาได้หมูป่าได้เอาถ่ายกระติ
ขออนุญาตไปนั่งอยู่เด้อค่ะ
บ่ เอาได้หมูป่ามาใส่นะ
หมูป่าอัน
ฮะ
หมูป่ามาจากเมืองปากท้อง
หน้า ป้าทางหลัง
แล้วมาแล้วมาถ่ายคลิปเอามาสกิวอ่ะเด้
เออ
ติดเรื่อง
บัดเขากินนั่นนั่น
เรื่อง
อันนี้เนี่ย บัดพ่อใหญ่เท้าแล้วกินนั่น
จะได้ลบออก
สกเล็กสกกันอีหยังลาบเลือดลาบแดงเขาคือได้สนะไม่ได้
เขาได้โหลดช่องเถื่อเมื่อนะลบทิมแล้วก็ลบใหม่โหลดตัดออก
ปากกับปีได้ไม่ได้อันนี้นะ
เมื่อนี้คือการเล่นที่ผ่านหรือบอกใครออกมาไม่ได้ยังถึง
เอออย่างว่าจะถ่ายหน่อยหนึงบ่
แต่กะข้าวเดียวหนึ่งเนาะบ่ได้ถ่ายลาย ไอ้บ้านบ่ลินนะ
ซอยซอยซอยผู้ซอยก็ซอยไปผู้กินก็กินไป
มีแต่
อืม
มีแต่อันนี้เอามีแต่ไปย่างมันมันบอกงาม
เออ
มันบ่มี
เออตัวไหนอันนั้นซีนนั่นอันที่เด่นน่ะเจ้าก็
เด่นมันได้แต่เท่านี้
เออเจ้าก็ลืมออก ลืมออกไปปิ้ง
มันเป็นงัวน้อยนะมันบ่บ่มีซีดเลย มีแต่หยองๆมัน
ตัวนี้ก็เฮ็ดอันน่ะ
เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยบาดนี้
เฮ็ดแบบใส่เพี้ยละวะ
สิเออตัวนี้สิเฮ็ดมาพี่อะ
เออ สกเล็กสกเล็ก
อยากอยากเป็นอยากอยากเป็นนักร้องอยากเป็นนั่นเป็นแม่ครัว
เป็นหมดทุกแนว
เป็นทุกอย่างให้
เป็นทุกอย่าง
เป็นทุกอย่างเลยน่ะ
เออ
เอาว่ามันสิบ่เผ็ดเผ็ดก็
แต่งตัวมาเป็นนักร้องมาได้เข้าครัวพี่น้องเอ้ย โว้ย
เป็นทุกอย่าง
เอาอันผักไรเดอร์ซี นะเด้อ
อืม
บอกไว้เลยนะมันติดเหลืองนะหนูเคยถ่ายแล้วถ่ายเอาคนพี่คนงามพี่
บ่ อืมอืม
ซีนนะบ่ต้องเน้น
เออถ่ายคนซอยพี่เนาะ
ถ่ายเอาผู้ช่วยพี่พี่น้องเอ้ย
อืม
เพราะว่าเคยถ่ายแหละเอาหมูป่าลงมาเด้
อ่ะ จะได้อาจารย์
บ่ได้ถ่ายข้างในจอดน้อยๆเดียวหนึ่ง
เจ้าจักได้หยังเจ้าเข้ามาโลด คอยทาแต่แผนกปรุงแต่งได้นี่
อยากได้ยัง
ถ้าอันแผนกเพิ่นซอยแล้วก็สิถ้าแต่ปรุงแต่งนะเฮ็ดให้มันสิแซ่บก็จัดลงไปอืม
เอากะปิ
ใครอยากกินเส้นก็กินไปอืมข้าน้อยเสือบ่มักปานใดอืม
บ่มักยัง
เอาข้าวโพด
ขอบคุณนะ
อ่าข้าวปุ้นว่าคันกินก็กินนั่นตำซั่วตำหยังน่ะกินอยู่ข้าวปุ้นน่ะ
เออกินไปเบิดซุแนวนี่แหละเพื่อเมื่อมันก็จะได้กิ้นหอตำชั่ว
พู้นน่ะโอ ผักนางอ่างหญ้าเพิ่นครบสุดโอ้มีถั่วแห้งให้ตำเมี่ยงได้เว้ย
ตำเปียงก็ใส่ไป
ตำเมียงยังล่ะ
บักถั่วแห้งนี่ตำเมี่ยงข่าโอ้เข้าท่าเฮ็ดได้
ได้เมื่อนะเมื่อเจ็บกระเพาะเองก็ได้โอ้ยแต่บ่เป็นยังได้เนี่ยเอ็งน่ะเจ็บกระเพาะเมื่อนะห้องส่งนี่เองเจ็บกระเพาะ
ตำเมี่ยงข่าตำเมี่ยงหัวสิไข่
เอาเอ้ากินข้าวเป็นเวลา
เพิ่นว่าไปไปย่างหอดพูดอีกเลย เพิ่นมาสู่หมู่ไว้นะเพิ่นเฮ้ยเพิ่นไปเท่าไร่เที่ยวเลย
อา ครัวหลังบ้านเพิ่นแซ่บๆนำกันละมื้อนี้
กินบ่ได้
อืม
มันบ่มีบ่วงอันนั้นนี่นะ
อันตลาดปากซ่องนะยังบ่ได้เบิดเนาะเอ้ยนะเราอ่ะว่ามันบ่ได้เบิดได้ว่ะ
เออเมื่อหาได้หาเอ้ย มีบอกเนี่ยบอลี่ไง
จังได๋ทีมงานนั่นจันบอยมาบ่
ไปอีกเลยเนาะ มามื้อนี้มา
โอ้น่ะมานำหลังบ่
เออมานำลัง
อืม
มีผู้ใดมีคือเก่าเฮานี่แหล้วมีแต่หัวหน้ากับเจ้าเอื้อยแม่ซ้อนสิมีผู้ใด
ได้ทีมงานผู้บ่าวนักฮ้องนักศิลปินเพิ่นมา อ่ะจักหน่อยจังกินนำกันพี่น้องเอ้ย
ซีซีแดงๆเอาซีซีน้ำดำนะเข้ม
ถ้าแผนกเพิ่นซอยก่อน เอาแผนกเพิ่นซอยแล้วก็สิมาปรุงแต่งเท่านั้น
พอเนาะพอวะ
เออเบิดเท่านั้นก็โอเคแล้วพวกไอ้ซีนนั่นเอ็นซีนหยังมันก็กับอันนั้นปิ้งเอาเออปรุงแต่งแล้วก็ย่างเอา
นี่ ย่างเอานี่นะ มันบอก
โอ้ทางนอกเพิ่นเริ่มสิเย็นกันแล้วทางนั้นได้
เก่า
อืม
ปานนั้นวะ
ทางแผนกความบันเทิงเพิ่นเตรียมพร้อมแล้วทางนั้นถ้าแต่นักฮ้องชายนักฮ้องหญิงนี่มาแล้วแต่ว่าตอนนี้ยังคาซอยซีนนักฮ้องหญิงมานำหลังเออนักฮ้องชายมานำหลัง
บ่ายพุ่น
บ่ายพุ่นน่ะโอ้
เขาไปเห็นงานบ่
เขาเห็นงานเขาเลิกงานพอ
สิ ตอนสิบ่เบิดปลาบ่บาดนี้
เอาซีนนี่ได้ไว้ย่างไว้ยัง
อืม
มีหยังก็กินดอกบ่ยากดอก
เอ๊ะปีกแม่สัญญาไก่
อืม
ปีกเป็ดปีกเบิด
เอาโอเคโอเคปรุงแต่งก่อนบาดนี้
พอแหละ มามามาพี่น้องมา
ซอยแล้วแหละ ปรุงแต่งปรุงแต่งก่อน
อันนี้
เริ่มเสิร์ฟแล้ววะเดี๋ยวนี้ถ่ายก็ได้บาดนี้ถ่ายต่อคลิปก่อนมาออกละออกจากครัวได้เวลาออกจากครัวแล้วบาดนี้
อาหารเที่ยง
หารบ่าย
ได้เวลาเสิร์ฟแล้วพี่น้อง ได้เวลาแซ่บๆแล้วเด้อบาดนี้เด้อ
สาธุ
เพิ่นว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ยืนสาธุ
ก่อนสิเฮ็ดหยังก็ตามแต่ต้องท้องได้อิ่มซะก่อน
เจริญค่ะ
เด้อพี่น้องเด้อสำรวจเบิ่งก่อนเบิ่ง
เฮงๆรวย
เพิ่นเจ้าภาพเพิ่นมีเมนูหยังมื้อนี้ต้อนรับพวกเฮา
อุ่นมื้อต้ม
มาฮอดจอดถึงแล้วก็ต้องได้กินได้รับประทานอาหารซะก่อนพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
นี่เมนูอาหารมื้อนี้
แม่น
มีหลายหลากมากแนวพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าสั่งปลาไว้ห้าโลก็
บ่โอ้
ผิดหวัง
เพิ่นลงน้องนำบ่ทันเนาะ
แล้วมันขายเพิ่น
เมนูซกเล็กพี่น้องเอ้ยก้อยซีนลาบซีนเมนูขัวหมูข้าวปุ้นข้าวหยังข้าวปุ้นข้าวโจร
ยังซับพีอยู่
มีเมนูปิ้ง
เห็นมาไหม
ปิ้งซีนสดๆน้ำหอม
เย็นมาทะแม่เย็นมาทะแม่ได้คนจะ
บรรดาทีมงานยูทูบเบอร์สายบันเทิงสายบุญเฮามาเพียบมื้อนี้อ่าคุณแม่คุณแม่สอนคนสวยก็มาด้วยอาดคุณแม่ข่อยมันคือซบแดงคักแต่ว่าสวัสดีสาวเอ้ย
มาเร็วละพ่อกูอยากกินข้าว
น้องดาวคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว และก็หนูมะนาวน้อยกะทิต้อยหอยตามมาสบายดีป้าลุงอีกเทื่อนึงลูกคลิปสองเออจบลายจบลาย
บาทนี่
อ่าทีมงานบาวบอย
เอามันเที่ยงอะไร
ทีมงานบ้านสีเขียวเราก็มาแล้ว
จะกินข้าวบ่าย
อาจารย์มือคีย์บอร์ดหอยอาจารย์ต้นบอกบอกกินเขาวบ่นั่นโอ้ยสบายดีอีกเทื่อที่สอง
ยับไป
แดดเนี่ย
ยับยับออกมา
จักแซบจักนัวกะ อันแซบบ่แซบก็ให้ว่าแซบเด้อ นี่เจ้าภาพเพิ่นนี่เบาเตี้ยบรรณาอ่าน้องไม้นี่นักร้องประจำทีมงานเพิ่นน่ะนี่อ่านักนักร้องในสังกัดนักร้องในสังกัด
นับเข้ามาเฮ้ย
น้องปริศรีแก้วอะไรเห็นแต่ทั้งข้าง
เฮ็ดแต่ทางข้าง
เออเอาสบายดีรอบสอง
คนงาม
อืมคำบางทำหน้าที่เป็น
ลี่
พนักงานฝ่ายเสิร์ฟว่านั่น
นะเพิ่นให้ลิ้นลิ้นอยู่ได้เลย
อ่าไปไปไปรีวิวอันอันนั้นเครื่องดื่มก่อน รีวิวได้อยู่ตัวนี้อ่าตะมื้อนี้มีทั้งน้ำทั้งตอนพี่น้องเลยทั้งน้ำทั้งตอนเดี๋ยวนี้เด้อ
ไอ้บางว่าป้าที่เข้าดาวน้ำปู
มีแต่ของนอกผู้ใดนี่ได้ฮะเอาละบ่นี่ปาดเด้อมาบาดนี้พี่น้องเอ้ย
กินเบิร์ดได้กินเบียร์ได้ไหมของเราเลยได้จ้ะ
เออหลายคนสิสงสัยว่าเรื่องในโอกาสหยังเนาะว่าสิว่าเนาะ
นั่นนี่จะว่าขั้วหัวหน้าอันนี้ก็มี
สิว่าโอกาส
หัวหน้าก็ยังกิน
สิว่าเนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ว่าแม่นเนาะบ่เตี้ยเนาะเออ
ลอยไป
เอาคำคูณขอบคุณเจ้าภาพปาดเจ้าภาพจงเจริญเจ้าภาพจงมั่นยืนร่ำรวยร่ำรวยอ่าโธ่ปาดโตส้นแก้วกับคุณแม่สอน อยู่ดีมีแฮงโชคบานร่ำรวยโชคดีปีใหม่บ่สุขุสุขคนเด้อ
เอาได้
เป็นผู้ทรงที่ดีเฮากินบ่ได้
อืม ให้รุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมให้
เฮ็ดได้
ร่ำให้รวย ปัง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 เบิดสุขุสุคน
เราบาอายเฮาบ่ได้กินน้ำเป้าก็ได้ที่เฮ้ยน้ำเป้าอยู่ไสเฮ้ย
เฮาก็ได้แต่แนมคือกัน
โอ้น้ำเป๊ปซี่ผมมี
อืม
น้องดาวก็กินบ่ได้
มะนาวได้สักกินหยังสามะนาวคืออยู่ไกลแถวบ้านนี่
อาการบ่ค่อยดีปานใด
เอามานำ
ตะกี้ว่าสิบ่มาได้ อัน
อ่ะ
หัวอันหัวยอกสุดๆขึ้นไปหาเอ้ยปานี่นะจะเบิ่งสภาพเฮาดู
ได้เวลารับประทานบัดนี้พี่น้องเอ้ย แซ่บๆนำกันก็เด้อบัดนี้เด้อแซ่บๆนำกัน
เฮาควรไปน้องดาวหรือควรไปหาหมอเฮาอะ
หัวหน้าเป็นลูกน้องก็เป็นนำเนาะ
แซ่บๆนำกันแซ่บๆนำกันบัดนี้ขออนุญาตขอเวลานอก
เช้านี้นะ ขึ้นไปหาเอื้อย เฮาสิไปอยู่บ่เฮา
แซ่บๆก่อน
ขนาดห้ากระเซ้ากว่า
อืมเบิ่งถ่ายหน้าปกจากบาทเบิ่งดู
ยังหน่อยนะ
อ่า อายุเฮาก็สาวปลายปี
กินเป็นจะบอกกินดิบนะ กินดิบเป็นจะบอก
เอามาให้แม่
ได้แม่นะมันน้อยโพด
มันได้โพด
อ่ามีเฮลอีก
ไปเป่าแล้ว